ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไมอามี่มีโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายคนไปตลอดกาล คืนวันหนึ่งที่แสนธรรมดา กลายเป็นค่ำคืนแห่งหายนะ เมื่ออาคารหรูริมทะเลที่ชื่อว่า Champlain Tower South พังถล่มลงมาในพริบตา ผู้อยู่อาศัยที่หลับไหล ไม่ทันได้ตื่นขึ้นมาดูว่า อาคารที่เคยเป็นบ้านของพวกเขากำลังกลายเป็นสุสานภายในไม่กี่วินาที มีผู้เสียชีวิตถึง เก้าสิบแปด ราย รวมถึงเด็กๆที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวไปตลอดกาล ทิ้งไว้เพียงคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากการสืบสวนพบความผิดปกติหลายอย่าง การออกแบบที่บกพร่อง มีรายงานว่าอาคารอยู่ในสภาพทรุดโทรม และแผนการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ที่ล่าช้าไปหลายปี หรืออาจมีบางสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้น ที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนทรายและน้ำทะเล จนถึงตอนนี้คำตอบยังคงเป็นปริศนา ที่ทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดเอาไว้ในใจของชาวไมอามี่ตลอดไป